สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Slaycation Paradise Dice Die นะครับเพื่อนๆ มันไม่ใช่ Paradise จริงหรอก มันต้องยิงกันเลือดสาดเลยนะครับ เลือดสาดชนิดที่ว่าไส้พุ่งมากระแทกจอเลยนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ เกมนี้มันมีมุกตลกตรงนี้นะครับ เวลาเรายิงศัตรูเนี่ย พอตัวตัวกระจายอ่าตัวกระจายแล้วมันแตกนะครับ ไส้แบบทะลักออกมา แล้วไส้มันก็พุ่งเข้ามาชนที่หน้าจอด้วยนะครับ ไม่ใช่ไส้อย่างเดียว มีแขน มีหัวอะไรก็ กระเด็นขึ้นมาด้วยนะครับ เนี่ยครับดูขนาดแค่โปสเตอร์ที่ติดอยู่ที่โรงแรมหลังนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็ผู้หญิงนี่ยิ้มใหญ่เลยครับ ถือแขนที่ขาดอยู่ <laughs> เกมนี้ไม่ได้ Paradise จริงอย่างที่ลงลงชื่อเกมนะครับ เกมนี้โหดนะครับเพื่อนๆ ก็ผมอย่างที่บอกนะครับ ผมพาเพื่อนๆไปดูหลายจุดแล้วนะครับ ในโรงแรมที่นี่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้สำคัญตรงนี้นะครับ สองจุดก็คือเนี่ยครับ เป็นอันนี้อ่าที่ขายอาวุธนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็อัปเกรดอาวุธนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ที่ผมสอนไป เนี่ยครับ เพื่อนๆก็เนี่ยครับ อัปเกรดเนี่ยครับ ก็จากเลเวลยี่สิบห้ามายี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบห้ามายี่สิบหก เนี่ยครับ ก็เริ่มอัปเกรดเลยเนี่ยครับ มันเป็น common เพื่อนๆเห็นไหมครับ เราอยากให้มันเป็นแบบ uncommon ใช่ไหม เราเนี่ยครับ เราก็จ่าย หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนจาก common เป็น uncommon นะครับ เราต้องการจาก uncommon มาเป็น rare ใช่ไหม เราก็จ่าย สองสองหกสี่ นะครับ มันก็จะเป็น rare ให้เห็นไหมครับ แล้วเราต้องการจาก rare มาเป็น legendary ก็คือทำให้อาวุธมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ก็จ่าย สามหกศูนย์เก้า ซะ เริ่มเป็น legendary แล้วนะครับ นี่เราก็ต้องการให้สูงสุดก็คือ Diform นะครับ ก็จ่าย ห้าศูนย์สองสาม ครับเพื่อนๆ มันก็จะสูงสุดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะขึ้นเป็นเลเวล เลเวลศูนย์มาหนึ่ง จ่ายหนึ่งสี่เก้า เลเวลหนึ่งมาสอง จ่ายสองสามแปด อะไรเงี้ย ลืมมาเรื่อยๆ แต่นี่ผมอัพมาจนถึงเลเวลยี่สิบหกแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับ Special Weapon ก็เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีการเดียวกันเลยกับ อ่า เป็น Range Weapon นี้นะครับ ส่วน Melee ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ อันนี้ Uncommon แล้วนี่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น Rare นิดนึงนะครับ โอเค จาก สิบสี่ เลเวล สิบเจ็ด เลเวล สิบเจ็ด ไป สิบแปด สิบแปด ไป สิบเก้า สิบเก้า ไป ยี่สิบ อย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ประมาณนี้ อ่า เห็นไหมครับ เลเวลสูงสุดแล้วนะอันเนี้ย โอเค อ๋อ Grenade Glove ก็น่าจะเป็นถุงมือที่ต่อยแล้วศัตรูระเบิดก็ได้มั้งครับ แล้วอีกที่หนึ่งที่สำคัญที่จุดนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็คือจุดของพี่หนวดยักษ์นี้นะครับ เนี่ยครับ เราต้องซื้อ ticket นะครับ เนี่ย Economy ก็คือชั้นประหยัดนะครับ เพื่อนๆ <laughs> Budget แบบประหยัด อันนี้แบบพรีเมียมนะครับ พรีเมียม พรีเมียม พรีเมียมขึ้นมาก็คือดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็น Business นะครับ ก็คือเหมือน Business Class นี่แหละครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ First Class นะครับ นี่สูงที่สุด นี่ อันนี้เป็นอัปเดต อ่า เป็นอัปเกรด อ่า ประสิทธิภาพของ ของเราเองนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ทำให้อ่าสามารถที่จะ heal ตัวเองได้เนี่ยครับสไลด์ตัวเองได้นะครับสไลด์ตัวเองได้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ Practice Swing แล้วก็สามารถดึงดูดพวกของที่มันตกลงมานะครับให้สามารถวิ่งเข้าหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งชนนะครับเพราะปกติแล้วถ้าใครยังไม่อัปเกรดพวกนี้เนี่ยของมันจะลอยอยู่อย่างนั้นนะครับจนกว่าเราจะไปวิ่งชนมันเองนะแต่อันนี้นะครับพอเวลาของมันลอยอยู่พอเราเดินเข้าไปแค่ใกล้ๆนะครับมันก็จะลอยมาหาเราเหมือนเหมือนเราดูดมันมาเป็นแม่เหล็กอะครับมันจะลอยมาหาเราเองอันนี้คืออัปเกรดนะครับอ่าพลังชีวิตนะเห็นไหมครับพลังชีวิตแล้วก็นี้ self healing ก็อันนี้อันนี้ผมว่าดีนะครับก็คือ heal ตัวเองได้นะครับสามารถ heal ตัวเองได้แล้วทำให้แบบพลังชีวิตเราเพิ่มขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้อง heal เองนะครับ heal อัตโนมัติประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันนี้การใช้วิธีการเล็งใช้กระสุนอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่มทักษะอันนี้การโจมตีที่แรงขึ้นนะครับเพิ่มทักษะการโจมตีนะครับประสิทธิภาพของร่างกายทั้งหมดเลยอันนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็จุดของผู้หญิงคนนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่เขาส่งพาเราไปยังแมปต่างๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปยังแมปนี้นะครับที่มันนี่เลยแมปที่ห้านะครับเพื่อนๆแมปที่ห้าคือแมปสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าผมเล่นมาทั้งหมดครบหมดแล้วนะครับเนี่ยครับแต่อันนี้แมปนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับมันชื่อว่า Hell เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะครับมันคือด่านนรกนั่นเองไปไปกัน Feel Abysses ไอ Abyssal นะครับ <laughs> ไม่นะไม่นะไม่ได้รู้สึกดีนะเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะมันประมาณว่ามันเราเราน่าจะประหลาดใจแน่ๆเลยเฮ้ยสยองไม่รู้เจออะไรบ้างนะครับอุ้ยเพชรสามภพโอ้โหให้ไปตั้งเสาอีกแล้วเหรอเนี่ยสามจุดนะครับเพื่อนๆน่าจะดูน่าจะยากอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยครับเข้ามาแล้ว <gasps> ด่าน Hell นะครับเพื่อนๆอ๋อเราอยู่ใน portal เลยเหรอโอ้โอเคอุ้ยด่านนรกจริงๆด้วยโอ้สยองนี่อะไรอะอ๋อตัวเก็บของเหรอเนี่ยพระเจ้าช่วยนี่อะไรเนี่ยอ๋อ sightseeing นะครับสแตมป์นะครับสแตมป์นรก hell ผมว่าน่าจะมีของกำนัลพิเศษให้แน่ๆเลยเนี่ยครับตั้งเสาตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรก็ไม่รู้เราต้องรีบตั้งเสานะครับเนี่ยครับโอ้ยเดี๋ยวมันจะมีเนี่ยครับ minor horse ก็คือ horse ตัวเล็กๆนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่เล็กๆคือจำนวนไม่เยอะนะครับบุกมาโจมตีเราอุ้ย ยิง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  โอ้ย เกือบ เดี๋ยวต้องมาตั้งเสาตรงนี้อีกอันหนึ่งก่อนนะครับ เอาละรีบเพ่นไปเลย โอ้โห ตามติด จริงๆ ตามติดหรือวัยรุ่น โอ้ ออกไป ออกไป ตามมันจริง เฮ้ย แล้วจะวางที่ไหนอะ ตกใจ โอเค ผมขอวางตรงนี้นะครับ มันเหลือแค่ ยี่สิบเจ็ด วิแล้ว ต้องวางใกล้ๆฐานนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว ที่สุดของแจ้แล้ว เอ้ย จะมาแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ มันบุกมาเป็นระลอกเลย ต้องต้านให้อยู่นะครับ โอ้ย โอ้ สำคัญคือมันยิงเราได้ มันเขวี้ยงมาได้นะครับ โอ้โห นะครับไส้ กระแทกหน้าจอเลย โอ้ย ฮอตจะหมดภายใน กี่วิครับ โอ้โห เกือบ ต้องรีบซ่อมนะครับ ในเวลาตอนนี้ อืม ดูมันโจมตีดิ เกือบพังเลยอ่ะ เกือบพังเลยนะครับ อืม สุดๆเลยอ่ะ เกือบเกือบเกือบเฮ้ย ป้อมปืน เดี๋ยวผมต้องไป ตั้งตั้งเสาตรงนี้นะครับเพื่อน เหลือหนึ่งนาทีจะทันไหมเนี่ย อุ้ย ได้เรียวกันมา ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ตั้งเสาตรงนี้ อีกหนึ่งนาที น่าจะทัน โอเค ตั้งแล้วนะครับ อืม ต้องรีบไปก่อน เพราะมันจะมีฝูงมอสเล็กๆตามผมมา เนี่ยมาแล้ว โอ้โห อุ้ย โอ้โห สุดๆเลยอะ ต้องรีบซ่อมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไม่งั้นไม่ทัน โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย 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 เหลือแค่ยี่สิบสองวิ <gasps> ไม่ ผมไปไปกดเอาเรียกเรียกพอร์ตนะครับ จริงๆแล้วไม่เราไม่เรียก โอ้ย ต้องรีบซ่อม เฮ้ย มาแล้วเพียบเลย มาแล้วนะครับเพียบเลยล่ะ อืม โอ้ย บอสจะเปิดภายในอีกไม่กี่นาทีแล้วเอ้ย ต้องรีบซ่อมนะครับเพื่อนๆ โอ้ย เกือบ โอ้ย นี่ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอ้ portal จะเปิดภายในอีกสองนาทีนะครับ ผมต้องรีบต้านให้อยู่ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ โอเคได้มาอีกนิดนึงนะครับ <gasps> โอ้ย ตั้งก่อน ตั้งก่อน โอ้ย ตั้งก่อน แต่ตั้งป้อมปืนได้อีกอันหนึ่ง โอเค โอ้ย เพื่อนๆต้องพยายามตั้งป้อมปืนให้ให้เหนียวแน่นนะครับ <laughs> เหนียวแน่นนะเพื่อนๆ ผมบอกเลยต้องให้เหนียวแน่นนะครับ โอ้โห ไม่งั้นนี่ ตายนะ เพื่อนๆมันยิงนะครับ เพื่อนมันยิง สารเหมือนกัน แต่ดีนะครับที่เกมนี้นะครับ กระสุนไม่ได้ไม่ได้จำกัดนะครับเพื่อนๆ ดีมากเลย โอ้ย เกือบไม่รอด พอเท่านี้ครับจะเปิดนะครับ ภายในอีกหนึ่งนาที มอสจะมาหรือเปล่า อย่าเข้ามา นี่มัน hell นะครับ อุ้ย ตัวหัวหน้านะครับ นี่ นี่หัวหน้า ฆ่ามันนะครับ โอ้ Abandoned Outpost นะครับ นี่เราได้สแตมป์มาเพิ่ม โอเค ก็ไม่นึกเลยว่ามันจะมี ตรงนี้ที่ว่าถูกทิ้งร้างไว้นะครับ โอเค อีกแค่สามสิบวิ ประตูบ้านจะเปิดแล้ว จะกลับแล้ว จะกลับโรงแรมแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ย สยอง ต้องคอยเช็คเนี่ยครับ ของของเราให้ดีนะครับเพื่อนๆ ดูว่าถ้าหากว่ามัน เนี่ยครับ ถ้ามันเสียหายเราต้องรีบซ่อมแซมนะเพื่อนๆ ถ้าไม่ซ่อมแซมนี่บอกไว้เลยงานเข้านะครับ มันพังเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเนี่ยนับถอยหลังจนสุดแล้วเนี่ย มันจะมีฝูงระลอกใหญ่มาอีกนะครับ แล้วพอเท่าก็จะนับถอยหลังหนึ่งนาทีนะครับ นี่ครับ ฝูงฮอสของแท้คือตรงนี้แหละ เพื่อนๆ ของแท้คือตรงนี้นะครับ นี่แหละที่ผมบอกเพื่อนมันยิงนะครับ ต้องรีบซ่อมนะครับเพื่อนๆต้องรีบกดตัวเลยนะครับ อย่าประมาทนะครับ รีบซ่อมเลย ไปกระแทกหน้าจอเลย โอ้โห ตี สุด อืม ยิงมัน โอเค อุ้ย portal จะเปิดแล้วนะครับ อีกนิดเดียวหนึ่งนาทีหนึ่งวิโอเคอือเกือบ โอ้ยรอดมาได้นะครับเพื่อนๆเกือบตาย สุดๆนะครับใน ในด่านแบบที่ชื่อว่า hell นรกนี่บอกไว้เลยว่านรกจริงนะครับ บุกเข้ามาแบบต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ชอบศัตรูที่แบบมันสามารถ ยิงสิ่งที่โจมตีใส่เราได้แบบยิงระยะห่างได้ครับ ตัวมันยังไม่ถึงแต่มันยิงมาแบบระยะไกลอ่ะทำให้เราต้องยิงมันระยะไกลเหมือนกันนะครับทำให้เล็งยาก แต่ถ้ามันวิ่งเข้ามาหาเราเหมือนในแมปแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องโดนอ่า turret นะครับก็คือกระสุนป้อมปืนนะครับของผมมายิงตายก่อนที่มันจะมาถึงแต่นี้มันมันอยู่ไกลๆนะครับป้อมปืนผมก็ยิงยังไม่ค่อยถึงหรอกถึงแหละแต่ว่ายังไงมันก็มีโอกาสที่จะยิงใส่เราเหมือนกันนะครับระยะห่างทำให้เราเล็งยากขึ้นนะครับ โอ้ยเรียบร้อยนะครับได้ cannon มาว้าว ได้ blueprint cannon มานะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราชนะเราจะมาเกิดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ แต่ถ้าเราแพ้เนี่ย เราก็จะไปเกิดที่ห้องพยาบาลนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดู blueprint กันนะครับ blueprint cannon เนี่ยครับ เพื่อนๆต้องอย่าลืมมาอัปเกรดสถานะประสิทธิภาพตัวเองที่นี่นะครับ กับเจ้าเนี่ยครับปลาหมึกตัวใหญ่ตัวนี้หัวโตนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็อัปเกรดอาวุธนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ blueprint ใหม่ กดเมาส์ซ้ายนะครับ กดค้างไว้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ได้แล้ว โอเค <gasps> โอเคนะครับ เรียบร้อยได้ blueprint มาแล้ว แล้วก็ได้ cannon มาแล้วด้วย เนี่ยครับ สำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆ มีทั้งหมด ห้า ด่านนะครับ ก็คือเมโทรเม็กซิโกอ่าเม็กซิคาน่านะครับเพื่อนๆเมโทรเม็กซิคาน่านิวอัมสเตอร์ดัมเทอร่าเฟอราริสนะครับ แล้วก็ฮิกส์วิลกับ hell นะครับเพื่อนๆ ก็เนี่ยครับ มี ห้า ด่านครบ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้าสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วสำหรับเกม Slaycation นะครับ Paradise ก็เจอกับอ่าผมก็ให้เป็นเป็นพวกในนี้ที่มันอยู่ในนรกอะครับ ก็น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแล้วกัน สัตว์ประหลาดอยู่ในนรกนะครับ ก็โหดเหมือนกัน โหดเหมือนกันนะครับ แต่ฮิกส์วิลสนุกนะครับเพื่อนๆ พี่งัวก็พี่งัว <laughs> ตาตามีแสงนะครับ มันก็คือเราไปเจอกับพวกเอเลี่ยนนะครับ ในฮิกส์วิลเอเลี่ยนของแท้เลยแหละ ที่มีจานบินบินมาด้วยนะครับ สนุกดี ส่วนเทอร่าเฟอร์เรสก็น่าจะเป็นพวกคนเถื่อนผู้ก่อการร้ายธรรมดานี่แหละครับ ส่วนตัวนี้เมโทรก็เหมือนประมาณแบบเป็นเอเลี่ยนนะ แต่ว่าอยู่ใต้พื้นดินหรือเปล่านะ ส่วนนิวอัมสเตอร์ดัมนี้ก็เจอเหมือนประมาณเป็นพวกเอเลี่ยนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็สนุกดีนะครับ ในเกมแบบออกแนวยิงๆ อาร์ พี จี นะครับ Role Playing Game ผมคิดว่าน่าจะเป็น อาร์ พี จี ด้วยผสม อาร์ พี จี เพราะว่ามันมีบทสนทนานะครับ แล้วก็เป็นอ่า strategy ก็คือเกมวางแผนนะครับเพื่อนๆ เกมวางแผนเหมือน Commandos นะครับ อย่างที่ผมบอก Desperados Commandos นะครับ Desperado หรือ Commando อะไรอย่างเงี้ยครับ เกมที่ที่เคยอ่าเปิดตัวมานานแล้วนะครับ เกมนี้มันจะเป็นอ่าตัวเล็กๆ ตัวละครตัวเล็ก ๆ ให้เราวางแผนนะครับว่าจะใช้ทักษะความสามารถของตัวละครไหน ซุ่มโจมตีตรงไหนโจมตียังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆต้องวางแผนเกมแนวนี้นะครับไอเกมนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอัปเกรดความสามารถตัวเองและอัปเกรดความสามารถของอาวุธด้วยนะครับเพื่อนๆสำคัญ ก็ครั้งนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็มาโม Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆผมจะขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ยังไงผมมีคลิปเยอะนะครับอยู่ใน YouTube นะครับ ของมาโมนี่แหละครับ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับ มีทั้งเกมเก่าเกมใหม่สนุกสนานมากมายนะครับ เพื่อนๆ ก็พยายามทำให้เพื่อนๆได้ดูในหลาย ๆ เกมที่สนุกนะครับ เพื่อนๆลองเข้าดูได้เลยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์อย่างที่บอกด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ